น่าทานไหมคะฉ่ำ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 ว้าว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 
ไม่ได้หรอมั้ง
สี่สิบ
แค่นั้นอีก
ยังไม่มาเลยกับ
เอานะ
สิบหกกับสิบสาม
แบบนี้มันก็ไม่ใช่ ถูกแล้ว
น่ากินน่ากินน่ากิน
หกสิบสามจ้า
ยั่ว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  วันนี้ยังไม่มีปลาหมึกมีแต่ไข่
อยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ในซอยตรงแถวบ้านจันยานี่ไงป้า
มีแต่ไข่แค่นี้เอง
ฮะ อยู่ในซอยในซอยบ้านจันยาข้างๆบ้านจันยา
รอคิวนานมากเลยรอคิวนานมากเลย
แล้วป้าอะไรนะหนูว่าหนูบ้านอยู่ในซอยนั้นแล้วจำป้าไม่ได้เลยโค้งไปหน่อยเดียวเองทำไมหนูจะไม่รู้เออ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มหอเจี๊ยะหอเจี๊ยะหอเจี๊ยะ หอเจี๊ยะหอเจี๊ยะหอเจี๊ยะ โอ้โหโอ้โห
หนูไม่ค่อยได้ออกมาหรอกว่าหนูไปร้านขายของเย็นก็เข้าบ้าน
ฉ่ำฉ่ำฉ่ำเนี่ย กินต้องก
ไม่ค่อยออกไปไหนหรอิก
นเยอะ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  โอ้ยน่าทานจริงๆน่าทานจริงๆ
อีกไม้หนึ่งอันนั้นถูกแล้วป้า
เวอร์วิงเวอร์วิงเวอร์วิง
แกเย็นรอแกเย็นรอไปก่อนย่ามก่อนแป๊บนึง
นั่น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 นะ จิ้มมาน้ำจิ้มมาโอ้ยมีเผ็ดมีเผ็ดมีหวานมีเผ็ดมีหวานจัด
ที่ไหน
เอาอีกแล้วบ่นอีกแล้วบ่นอีกแล้วเห็นไหม
ไปจัดไป ไม่มีห่วงไม่มีห่วง
พี่เขาย่างให้ยังไม่บ่นเลยดูดูดูก็พี่เขาจ้า
เอ้ยยอดฉ่ำๆไม่มีห่วงนี่อย่างเผ็ดอย่างเผ็ด จัดไปตึมๆเต็มเต็มจัดไปจัดไปโอ้โห
อยู่ข้างหลังบ้านพี่จันยา
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์นะนี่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 
อ๋ออยู่ซอย อยู่ซอยนะ
เอาคนหวาน
นี่ดูนะคนขายกัน
ตอนหนูอยู่บ้านอยู่ติด
ไปเลยเนาะคนเลยเนาะจ้า
โอ้โห
กับร้าน เฮียตีขายหมูอ่ะบ้าน
จัดไปจัดไป หนัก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 